ตรงนี้เยองอาอาตแล้วอ,อ,อ,อยู่ที่นี่มั้งเราไม่ได้แลกเปลี่ยนมั้งเราอยู่คนไทยมั้งนีเตร้แหละตรงนี้ต้องถับตาเลย แล้วเนี้ยจบแล้วนะคะวันนี้หนึวันนะใครก่อนก่อนอก็เลยมนเดี๋ยวลูกกับมเสร็จก่อนให้ถือแล้ว่อนกล้องนี้ก่อนสี่สามสองแกล้องโน้นครับ กล้องนี้ก่อนนะสี่สามสองแอคชั่กล้องนี้ครับอ้าวกล้องไปไหนแล้วข้างๆไม่มีแล้วใช่ไหมกล้องไหนครับี่อเ2ีว่อเดีวดี่เีอเดี๋่อเดี๋ยวดีคากค่าก กล้องนี้ก่อนนะครับสี่สามสองแอคชั่นกล้องนี้ครับอ๋อจ้าบุ๊กอ้าม้า